ตอนยอนปะตอนยอนปะตอนยอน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 ปะตอนยอนปะตอนยอนตอนยอน
ว้าวทุกคนดูดิ น่ากินอ่ะ
ตัวอะไร
จิ๊กุ่งค่ะ
อ๋ออันไหน
ลงเลยนะ
ตัวอะไร
ถ้าแช่ฟิตแล้วนะคะใบเฟิร์นไม่กลัวหรอก ทุกคนทุกคนตัวเนี้ยเขาเรียกว่าเฮ้ยภาษากลางเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
จิ้งหรีดหรือเปล่า
ไม่รู้ แต่ภาษาเหนือนะคะ พูดว่า จิ๊กุ่ง
จิ๊กุ่ง กินดิ ไอ้ยกขึ้นมา
กินตรงไหนได้เนี่ย
เคี้ยวเลย
จริงเหรอ
เป็นไง
หนูไม่รู้ต้องเอาตรงไหนออกอะ
เคี้ยวทั้งตัวเลย
จริงเหรอ
แต่ขา มีหนามเอาออก เอ้ยเฟิร์นกินจิกุง ไหนยกโชว์ดิหนึ่งตัว เอาตัวนั้นนะตัวใหญ่เลย อันนี้ทอดแล้วเนาะ
เออ
รสชาติเป็นไง
เออ เยี่
เดี๋ยวเอาไปตำน้ำพริกดีกว่างั้นนะเนาะ เดี๋ยวเอาไปตำน้ำพริกจิกุ่งก่อนดีกว่า
ทุกคนค่ะจิ๊กุ่งเนี่ย เวลาเราทอดใช่ไหมคะมีโปรตีนสูงค่ะ อีกอย่างนะคะ ทำให้ ทำเป็นน้ำพริกก็ได้ค่ะน้ำพริกจิ๊กุ่งนะคะ
ค่ะ ค่ะใบเฟิร์นจะทำน้ำพริกให้ป๊าป๊ากินใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าป๊าป๊าเป็นคนเหนือค่ะอันนี้คืออาหารเหนือค่ะ
น้ำพริกจิกุ่งค่ะ น้ำพริกจิกุ่งตำจิกุ่งให้แหลกก่อน
เจ้า
นี่นะคะจิกุ่ง ตำเลยค่ะตำจิกุ่งก่อน
เอาแหลกๆเลยบอเจ้า
ใช่เอาแหลกๆเลยเจ้า
ตอนยอนปะ
ตะ
ตอนยอนปะตอนยอนตอนยอนตอนยอ
ตอนยอนตอนยอนตอนยอน
น สาวสาวไอ้คนจน
ตอนยอน
ไม่ถนัดแล้ว ต่อไปนะคะเราจะมาตำพริกค่ะ มี หัวหอมใหญ่อุ้ยแดงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ แล้วก็มีพริก
นี่
แล้วก็มีพริกอีกนะคะ พริกอะไรก็ไม่
พริกหนุ่มค่ะเขาเรียกพริกหนุ่ม
ใช่ พริกหนุ่มนะคะยาวมาก แล้วก็สีเหลือง
แล้วก็มีกระเทียม
มีกระเทียมมีกะปิ
มีกะปิ
แล้วก็มีต้นหอม
ต้นหอมผักชีไว้โรยหน้า
ใช่
ค่ะ
รู้ไหมคะคุณแม่ คนญี่ปุ่นเนี่ยเขาชอบกินต้นหอมกันนะคะ
เหรอคะทำไมคะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าว เพราะว่า มันหอมมันหวานใช่ไหม
ใช่
โอเคอ่ะ
แต่ว่า ต้นหอมนะคะ คนญี่ปุ่นใช่ไหมคะ ถ้าเป็นของญี่ปุ่นเนี่ยจะหวานแล้วก็หอมด้วย เดี๋ยวเรานะคะจะตำพริกกับกระเทียมให้แหลกนะ เดี๋ยวเรานะคะมาใส่ชูรสกัน
เติมเครื่องปรุงเลยค่ะก็ไม่มีอะไรมากนะคะใส่ผงนัวนิดนึง
แม่หนูว่า ทำไมมันเป็นแบบคล้ายๆแบบใสๆแบบเฉยๆ ใส
นิดเดียวแล้วก็น้ำปลาค่ะ
น้ำปลาร้าเฮ้ยไม่ใช่
วันนี้เราไม่กินปลาร้าค่ะเรา ใส่กะปิแทนเนาะเทเหยาะน้ำปลาลง
หยอดน้ำปลาร้าเอ้ยไม่ใช่น้ำปลานะคะ
เหยาะน้ำปลาลง
กี่หยอดดีฮะ
เดี๋ยวบอกค่ะ เอาอีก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  โอเค เติมน้ำซุปลงน้ำซุปคือน้ำที่ต้มสุกแล้ว เทลง
ใช้ช้อน เอาไปล้าง
นี่น้ำซุปนะคะ
โอ้ น่ากินมาก
คนคน คนอย่างนี้ ทำเบาๆมันจะไม่กระเด็น
อ๋อโอเค
มาทำอย่างนี้นะทุกคน
ทำอย่างนี้เลยนะคะทุกคน ทุกคนเหมือนคนเลยอะเหมือนคน
โอเคยัง
อ่ะเพื่อนๆเสร็จแล้วค่ะ
ไหนไหน
อ่ะคุณนุ่น
ตำป่นจิ๊กกุง นี่นะคะหน้าตาน้ำพริกจิ๊กกุงนะคะ
ทุกคนค่ะเราต้องกินกับแตงกวาแล้วก็
ผักชีต้นหอมผักชี
ใช่แล้วก็หน่อไม้ค่ะคุณแม่ค่ะ
หน่อไม้สดต้มค่ะ
คุณแม่ค่ะทำไมหน่อไม้มันไม่มีประโยชน์
มันอร่อยมั้งคะ จิ้มสิจิ้มสิ วันนี้เราจะกินกับข้าว เอาข้าวเหนียวก่อน
วางเป็น
โอ
ราสเบอร์รี่
้ข้าวเหนียวกำด้วย
แล้วก็มีข้าวราสเบอร์รี่ โอ้
กินเลยค่ะกินเลย
โอ้
ใส่ปากเลยใส่เลยค่ะใส่
เผ็ดอ่ะ อาหาร ตามแบบนี้นะคะ ไม่ต้องหาซื้อยากค่ะ ไปขุดตามทุ่งก็ได้ค่ะ
ไปขุดตามทุ่งนาเหรอคะ
ใช่ค่ะ คลิปนี้ก็จบแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปกินกันค่ะ บ๊ายบาย
กินสิกินสิ อ่ะกินกิน